สายยางที่สำหรับรดน้ำต้นไม้เนี่ยนะครับต้องใช้ยาวมากทีเดียวเพราะจะรดต้นไม้ได้ทั่วถึงนะครับที่สำคัญนะครับเวลาม้วนเก็บในม้วนลำบากจริงๆเพราะมันไม่ค่อยจะอยู่ตัวนะครับและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาโดนแดดเผามากๆเนี่ยมันจะอ่อนตัวแล้วก็หักได้ง่ายทำให้อายุการใช้งานมันสั้นลงครับ
ลองวิธีนี้สิครับ ถ้าคุณมียางรถยนต์เก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว ลองนำมาใช้ประโยชน์ดู โดยทำเป็นที่เก็บสายยางไงครับ โดยนำสายยางเส้นยาวๆเนี่ยนะครับ ม้วนสอดเข้าไปในช่องยางรถยนต์ ยางรถยนต์ของคุณจะช่วยปกป้องให้พ้นจากแสงแดด และก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบา จะโยกจะย้ายจะหยิบจะฉวยใช้งานที่ไหนสะดวกง่ายดายครับ เพราะว่ากลิ้งไปได้ไม่ต้องถือให้หนัก <laughs> ไม่ต้องอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มองข้ามมันไปเนี่ยมันก็สามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากทีเดียวรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดก็มีทุกวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์นะครับเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับเรายินดีจะเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณตลอดไปครับสวัสดีครับ